แซ่บๆค่ะยั่วๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงนภาสถานีแซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้ดวงมาในเมนูแจ่วจักจั่นค่ะ ดวงได้จักจั่นมา มื้อนี้ดวงสิมาเฮ็ดแจ่วจักจั่นใส่บักพริกดิบค่ะ พริกที่ดวงใส่มื้อนี้เด้อค่ะ ดวงมีบักพริก3อย่างคือเป็นพริกกะเหรี่ยง พริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกจินดานี่แหละค่ะ พริกหลายๆอย่างเก็บจากต้นมารวมๆกันค่ะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ อันนี้มื้อนี้ดวงสิเฮ็ดแจ่วกับจักจั่นใส่บักม่วงค่ะ เป็นบักม่วงแรด <laughs> บักม่วงแรดแต่ว่าต่อยแล้วมันตกลงมาใส่พื้นปูนมันก็เลยแตก แต่ว่ามันยังดิบและใส่ได้แจ๋วเลยค่ะ อันนี้คือแจ่วจักจั่น ขั้นตอนแรกของการเฮ็ดจักจั่น ดวงได้จักจั่นมาแล้วดวงจะมาล้างทำความสะอาดออก แล้วเฮามาแกะปีกนี่ค่ะ แกะปีกมันออกให้หมดค่ะ มันสิมีปีกนี่บ่ค่ะ มีปีกมัน แกะมันออกค่ะ แล้วเฮาก็นำไปคั่วเกลือ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่เด้อจ้า แกะปีกจักจั่นค่ะ ค่ะ คั่วพริกให้สุกค่ะ อันนี้ได้ที่แล้วค่ะ พอค่ะ คั่วจักจั่นค่ะ อันนี้จักจั่นเด็ดปีกออกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ใส่เกลือนำนิดนึงค่ะ นิดเดียวก็พอ โอ้ย เต้นออกดีๆ มันยังสด คั่วจักจั่นให้สุกค่ะ ตอนนี้จักจั่นลงได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาที่นี่ตำแจ่วเลยค่ะ สับบักม่วงไว้ใส่แจ่วค่ะ สำหรับพี่น้องคนไหนบ่มีบักม่วง ใส่บักขามอ่อนก็ได้เด้อจ้า แซ่บคือกัน ให้มันออกรสเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง อันเนี้ยดวงมีบักม่วงแรดพอดี ตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่ตามความชอบเลยเด้อจ้า อันนี้บักม่วงดวงมันแตก มันตกลงมา มันแตกแล้วมันก็เลยออกเป็นแบบเฮาสับไปแล้วมันก็เลยออกเป็นตอนกลูขี้เหร่แน่ ใส่พริกหอมแดงที่เราคั่วไว้แล้วค่ะ เอาลงตำจ้ะ ใส่มือหยิบจับได้คือกันค่ะ เพราะว่าก่อนทำอาหารเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งอยู่แล้วจ้ะ ตำพริกให้ละเอียดค่ะ ตำพริกแหลกแล้วค่ะ ต่อไปเราจะเอาจักจั่นลงไปตำค่ะ จักจั่นที่เราคั่วแล้วค่ะ เอาลงไปตำ แหลกแล้วค่ะ พริกหอมแดงคั่วตำใส่กันกับจักจั่นที่เราคั่วไว้แล้วค่ะ บัดทีนี้เราก็ฮอดขั้นปรุงเครื่อง คือน้องสิใส่บักม่วงลงไปค่ะ ใส่บักม่วง อันนี้มันเป็นบักม่วงแรด มันจะส้มแฮงค่ะ น้องเลยยังต้องใส่ไว้นิดนึงก่อน ชูรสนิดหน่อย น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ น้ำปลานิดหน่อย มื้อนี้ดวงเฮ็ดแจ่วแห้งเด้อจ้า ซิมค่ะ ใส่บักม่วงได้อีก แซ่บอีหลี สำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินจักจั่นเด้อค่ะ รสชาติมันก็สิออกมาคือกันกับ คล้ายๆป่นจิโปมน่ะแหมค่ะ คือกันเลยเด้ นะคะ แซ่บๆค่ะ ยั่วๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะมื้อนี้
เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มื้อนี้เมนูแลงมื้อนี้ของดวงก็คือแจ่วจักจั่นค่ะ ตำใส่กันกับบักม่วงแรดหน้าบ้านนี่ล่ะค่ะ รสชาตินัวค่ะ กินกับผักสดหลายๆค่ะ แซ่บค่ะ เชิญค่ะ มาค่ะ กินแลงนำกันจ้า มื้อนี้กับเมนูแจ่วจักจั่นใส่มะม่วงแรดจ้า น้ำลายไหล